นี่ครับบิ๊กครับโอ้โหทำคลิป ไอ้หัวค่ำเลยนะครับผมก็จัดพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับที่บ้านนะครับอ่าตอนเช้านะครับก็ทดสอบก่อนเนาะว่าว่าทำงานดีหรือเปล่าจะเป็น เอ ซี อ่าก๊อกสิบเก้าเจนห้านะครับผมนะฮะดูก่อนนะฮะลองลึกนะฮะ เก้าเจนห้าเนาะจะ ไฟไม่สว่างจะไม่เห็นชัดนะฮะ นะครับเดี๋ยวทดสอบให้นะนี่กับปืนใหม่ๆเนาะโอเคในกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะก็จะมี คู่มือให้นะครับเนาะที่นะฮะก็อันนี้ก็จะมีประกบหลังให้นะครับที่เขาแถมมาให้นะฮะ นี่ก็ในกล่องนี้ไม่มีอะไรครับผมเดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะฮะ ว่าจะ ก็ต้องเช็คก่อนเนาะว่าจะขายก็ต้องให้ระบบดีนะครับถ้าไม่ดีเราก็ ก็จะได้ หากระบอกใหม่ให้นะครับผมโอเคนะครับ นะครับก็เติมแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ไม่มีซึมนะครับ โอเคนะฮะ อ่าก็ถือว่า ไม่ได้นะครับผม โอเคฮะ กดมีสักไม่กี่นัดก็พอฮะ ก็ลูกค้า จะมารับตอนเช้านะฮะก็ เช้าก็เช้านะครับประมาณเจ็ดโมงเช้านะฮะ ก็ทดสอบไปก่อนนะฮะนะเพื่อความแน่นอน ดีป่ายิงนะฮะ โอ้โหคันสไลด์ถือว่าทำงานปกตินะครับเดี๋ยวฉีดซิลิโคนให้นะครับปล่อยปล่อยแก๊สให้ขอบคุณนะครับผมวันนี้ถ้าสนลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ